สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงนะคะ อยากจะกินผัดผักบุ้งตอนเที่ยงมื้อเที่ยงค่ะ ก็เลย มามองหาผักบุ้ง ใน หลุมล้อรถยนต์ที่เราปลูกมะนาวเอาไว้นะคะ ล้อรถยนต์สองล้อนะคะ หมักดิน ใช่ไหมคะ แล้ว ปลูกมะนาวที่เราตอนเองลงไปนะคะ ทีนี้ต้นมะนาวกิ่งมะนาวเขายังเล็กใช่ไหมคะ เราก็เลยเอานำเอา ผักบุ้งเนี่ยค่ะ มาปลูก เห็นไหมคะ ต้นใหญ่มากนี่เท่านิ้วเลย เท่านิ้วเราเลยนะคะ เท่านิ้วแม่น้อยเลยค่ะ ยาวมานี่นะคะ ต้นใหญ่มากค่ะ อวบๆเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ใหญ่กับเท่านิ้วโป้งเราอะค่ะ เด็ดไปเลย ดูสิคะ ก้านก้านหนึ่ง อันนี้เป็น ผักบุ้ง พันธุ์ที่ปลูกในน้ำนะคะ แต่ว่า เรามาปลูกแบบที่บ้านเนี่ยเขาชื้นๆเขาก็โตนะคะ เขาก็โตให้เราได้กินใส่เย็นตาโฟผัด ไฟแดง ใส่มาม่าได้เลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ ใหญ่มากเลยค่ะ สามกิ่งก็สามก้านก็ใส่มาม่าก็ อิ่มแล้วนะคะ เนี่ยค่ะอีก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวทิ้งก่อน ที่มีตัวอะไรมาอยู่ด้วย เราจะให้มะนาวเขาโปร่งด้วยค่ะ เราก็ เด็ดเขาเลย ก้านอวบมากค่ะ เห็นไหมคะ เกือบเท่านิ้วโป้งแม่น้อย นี่จะให้ดูนะคะ รากเขาออกมาอีกแล้ว เราก็เดี๋ยว อันนี้แม่น้อยเอารังกระดาษนะคะ ที่ส่งไปรษณีย์พัสดุอย่างเงี้ยเนาะ มาฉีกๆใส่นะคะ คลุม คลุมดินให้เขาชื้นเนาะ เนี่ย รากเขาก็จะแตกมาอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะแหวกออกมาให้รากเขาลงข้างล่างให้โดนดินหน่อย แล้วก็ปิดเอาไว้ เนี่ยค่ะ วิธีการรักษาความชื้นในช่วงหน้าร้อนนะคะ เห็นไหมคะ รากออกทุกก้านทุกกิ่งเลยค่ะ เด็ดออกก่อนนะ เห็นไหมคะ รากขาวๆไหม นะคะ ก็เอา รังกระดาษกรุบๆเขาเอาไว้เห็นไหมคะ ถ้าเราอยู่ในเมืองอย่างนี้นะคะ เราไม่มี เอ่อ ใบไม้เนาะ รังกระดาษดีมากเลยค่ะ เพื่อน นี่ก็เด็ดออกเลยนะคะ นี่รากออกอีกแล้ว เห็นไหมคะ เด็ดตรงนี้เลย นี่รากออกเด็ด รากขาวๆ แล้วก็ คุยคุยเอ่อ เรียกอะไรอะ คุยคุย รังกระดาษออกแล้วก็ให้เขาโดนดินนะคะ กดให้เขาโดนดินเนาะ แล้วก็เอา เอารังกระดาษปิดไว้หน่อย นี่อะค่ะ รักษาความชื้นค่ะ รักษาความชื้นให้เขา เดี๋ยวสัก ไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็จะแทงยอดออกมานะคะ ให้เราได้เก็บอีกนะ นี่ก็เก็บเลยค่ะ เห็นไหมคะ รอบล้อรถเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็โปร่งแล้วนะคะ นี่ มะนาวไร้เมล็ดค่ะ ในล้อรถยนต์สองล้อ วางซ้อนกันนะคะ มีอยู่ ส่วนอันนี้ ไม่ได้ปลูกนะคะ ไม่ได้ปลูก เอ่อ ผักบุ้ง แต่ว่า แม่น้อยตัด ตัดแต่งกิ่งเข้าไปนะคะ จริงๆต้นเขาจะเท่ากัน แต่ตอนนี้ดูเหมือนต้นนี้จะโตกว่า ถ้ามันเป็นใบหยิกๆอย่างเงี้ย มันมีเพี้ยมันมีหนอน แม่น้อยก็ ตัดตรง ตัดที่ปลายยอดเขาออกเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่เนาะ พาชมสวนนะคะ เล็กๆข้างบ้าน นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย พริก พริกขี้หนูสวนค่ะ เขางอกเองนะคะ งอกเองเนี่ย ในหลืบกระถางเนี่ย งอกมาเองนะคะ ไม่ได้ปลูกเลยนะเนี่ย ในหลืบกระถางมะนาวอะค่ะ มะนาวก็ยอดหยิกๆหมดแล้ว เขาไม่ได้แดด เพราะว่ามันมีเผือก มีโชน นี่โชนหรือ หรือ หรือบอลหวานนะคะเนี่ย ใบเขาใหญ่ใช่ไหม มาคลุมหมด แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มะนาวนี่แม่น้อยกะว่า ถ้าเขารอดก็รอด ไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะคะ ข้างล่างนี้ก็เป็นขมิ้นค่ะ ขมิ้นที่แม่น้อย เอ่อ เอามาเพาะเอาไว้นะคะ เห็นไหม เนี่ยเอาหัวเข้ามา วางๆเอาไว้อะค่ะ อันนั้นก็เป็นขิงค่ะ ขิง ขิงก็เอาหัวมาวางๆเอาไว้ มีหญ้าก็ถอนออกเลย รดน้ำหมักให้เขาทุกวันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ขุดมา ใส่แกง หั่นๆนะคะ ปอกเปลือกหั่นๆ ขิงอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่ไปใน น้ำยากะทินะคะ น้ำยาปลากะทิ อร่อยมากเลยค่ะ หอมอร่อยลองดูนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกแม่น้อยก็ อืม คิดว่า เอ๊ะ ได้ยิน ได้เห็นเพื่อนๆเขากินมาว่า เออ เอา ขิงเนี่ยหั่นแว่นแล้วก็ใส่ไปในน้ำยากะทิอร่อย มีคนบอกแบบนี้นะคะ ก็เลย ลองดู อร่อยจริงๆค่ะ อร่อย ใกล้จะขึ้นหัวแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้กินขิงละ อันนี้ก็เป็นข่าปลูกเมื่อวันก่อนค่ะ เอาหัวข่ามาปลูกใส่ในกระถาง แล้วก็มีกระถางใบใหญ่ซ้อนอีกครั้งหนึ่งนะ เวลาเขาออกราก เราก็จะย้ายไป ลงดินนะคะ อันนี้ก็เป็น ตัดไปแล้วค่ะ ผักปลังตัดไปแล้ววันก่อน ทำไมยอดนี้เราลืมตัดเหรอ ยอดนี้ลืมตัด ก็มีขิงเยอะค่ะ ขิงอยู่ใต้ต้น เนี่ยค่ะ กล้วย กล้วยเนาะ กล้วยหอมพันเตี้ยค่ะ ต้นเล็กนะคะเนี่ย ต้นเล็กนิดเดียวไม่ถึงเมตรเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูกันว่าจะออกลูกตอนไหนนะคะ กล้วยหอมพันเตี้ยค่ะ เห็นไหม เขาเตี้ยจริงๆนะคะเนี่ย ต้นเล็กมากเลย ดีเพื่อนแม่น้อยให้ หน่อมา เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะออกลูกไหมนะคะ กล้วยหอมพันเล็ก พันเตี้ยเนาะ เขาบอกว่า หวีจะเยอะนะคะ หลายหวี เดี๋ยวรอชมกันดูนะ อืม มีอ้อยดำ ก็ปลูกกันไป อะไรก็ปลูกกันไปค่ะ อ้อยดำไหน นี่ก็หลายกออยู่นะ อ้อยดำเนี่ย เห็นไหมคะ ปลูกเป็นดงเลยเนี่ย <laughs> ข้างบ้านเรา มะละกอก็มีนะคะเนี่ย ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมีย ปลูกปลูกไป อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ่อ ต้นผักปลังอะค่ะ ลำต้นของผักปลังอะ แม่น้อยเด็ดเด็ด เอา เอ่อ ใบเอายอดเขาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ วันนั้นอร่อยอร่อย เสร็จแล้วก็ เอาก้านเขาอะค่ะ มาทิ้งตรงนี้ มาวางไว้ โอ้ แตกค่ะ แตกดีจังเลยดูสิ เขาได้ฝนตรงนี้มันชื้นนะคะ ใต้ร่มของ เอ่อ มะละกอกับ เผือกนะคะ นี่เห็นไหมใบเผือกใบอะไร นี่ก็ขิงนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย เออ เขาชื้นนะ เขาแตกนะเพื่อน เขาแตก ดูดิ แตกยอดออกมาดีจังเลย เดี๋ยวแม่น้อยจะไปหาที่ปลูกให้ลงให้เขาหน่อย สงสารเนี่ย อยากจะเกิดมากเลยเนี่ย อยากจะมีชีวิตอยู่เนาะ สงสาร นี่เผือกเราก็ เป็นหัวแล้วนะ เห็นไหม ลงหัวละใช่ป่ะ เขาเรียกว่าลงหัวแล้วใช่ป่ะ ไหนดูซิ เนี่ยค่ะ ลงหัวแล้วใช่ป่ะ เออ เดี๋ยวเราก็จะกินเผือกอีกแล้ว นี่ก็มะเขือ มะเขือม่วงกรอบนะคะเนี่ย นี่น้องแอมเอามาให้จากชุมพร อ้อ ขอโทษค่ะ จากพังงา นะคะ น้องแอมนี่สวยน่ารักนะคะ อุตส่าห์นำมะเขือมาให้เราปลูกเนาะ ลมแรงค่ะ ฝนกำลังจะตก เดี๋ยวแม่น้อยขอไปผัดผักบุ้งก่อนนะคะ วันนี้ ได้ผักบุ้งกะละมังหนึ่ง เนี่ยค่ะ พอผัดละ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ